นะมุมที่ดีคือมีความอดทนสูงมาก มีความหนักแน่น ไม่โลเล พฤษภ ใครมีแฟนเป็นพฤษภบ้าง ใครมีหัวหน้าครอบครัวเป็นพฤษภบ้าง เขาจะโคตรอดทนเลยและรับผิดชอบสูง ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ แยกทางมา2 เดือนแล้วไม่เป็นไร อาชีพอิสระค้าขายสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของการทำเงินทำยอด งอนกันอีก3 วันจะคืนดี นะ หรือได้กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ มาดูเกี่ยวกับเรื่องของเงิน สัปดาห์นี้ยังรับมากกว่าจ่ายแน่นอนพฤษภ คนที่มีคู่ ความรักบอกไปแล้วนะ มาดูนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพก่อน พฤษภจะมีปัญหาเรื่องสายตาทรวงอก จะมีปัญหาเรื่องการปวดท้องอาหารเป็นพิษปวดหลัง ปวดเข่า สัปดาห์นี้พฤษภเซนดีลางสังหรณ์แม่น ชาวราศีพฤษภหลายคนจะคิดไปมูไปไหว้ไปเสริมดวงจริงไม่จริง ในเรื่องของการเรียนยังดีอยู่นะ แม่นค่ะตรงทุกข้อ แม่นมากค่ะปวดเข่า ปวดเมื่อยตัวปวดหลัง